ยังไม่ต้องเชื่อนะครับ อันนี้นะครับ ลองไปฝึกกันดูก่อนนะครับ ว่าใช้ได้จริงไหมนะครับ
Never gonna give you up. I'm never gonna let you go. Never gonna say goodbye. No.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมวิวฟิบฟับกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการล็อกฟุตบอลยังไงให้คู่ต่อสู้หัวทิ่มนะครับผม
This time, and Ozil with a chance to win it. It's Mesut.
เป็นยังไงกัน เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับรูปแบบการฝึกซ้อมนะครับ ก็จะเป็นการนะครับที่เราลากเข้าไปหาไอ้ตัวนี้นะครับ จะเป็นคู่ต่อสู้นะครับ และจากนั้นเราก็ทำการล็อกบอลนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ การล็อกบอลแบบนี้นะครับ เป็นการล็อกบอลปกตินะครับผม แต่วันนี้นะครับผมจะมีเทคนิคการล็อกบอลนะครับ ที่จะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ เทคนิคปกติกับเทคนิคแบบของผมนะครับ ว่าอันไหนจะดีกว่านะครับ ทุกคนอย่าเพิ่งเชื่อนะครับว่าสิ่งที่ผมสอนไปนั้นใช้ได้จริงนะครับ ลองไปฝึกแล้วลองเปรียบเทียบดูนะครับ ว่าแบบไหนดีกว่ากันนะครับผม แบบปกตินะครับก็คือการง้างหลอกธรรมดานะครับ ง้างหลอกธรรมดาแล้วก็เปลี่ยนทิศทางไปอีกทิศทางหนึ่งนะครับ ล็อกไปนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับเห็นว่าแบบนี้นะครับก็คือการง้างบอลง้างขาธรรมดานะครับ แล้วจากนั้นก็แตะนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะทำให้คู่ต่อสู้นั้นเสียหลักนะครับ เราต้องใช้เทคนิคนี้นะครับผมก็คือตอนง้างขานะครับ เราต้องยืดข้อเท้า ยืดปลายเท้าให้สุดนะครับ เพื่อให้คู่ต่อสู้นั้นคิดว่าเราจะยิงจริงๆนะครับ รูปแบบของผมนะครับ วิธีฝึกเริ่มแรกเลยนะครับ ก็คือเราจะทำการยิงเข้าไปที่ตัวคู่ต่อสู้ก่อนเลยนะครับผม โดยที่การยิงของเรานะครับ จะเป็นการเลี้ยงเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ยืดปลายเท้านะครับ แล้วเราก็ยิงไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนะครับ นี่ครับ เลี้ยงไปนะครับ แล้วยืดไปแล้วยิงก่อนเลย ที่เราทำแบบนี้นะครับ เนื่องจากว่าการที่เราจะหลอกคู่ต่อสู้นะครับ ว่าเราจะยิงประตูนะครับ อย่างแรกเลยคือเราต้องฝึกยิงประตูในจังหวะที่เราจะหลอกก่อนนะครับ ให้คู่ต่อสู้นั้นคิดว่าเราจะยิงจริง ๆนะครับ แต่ตอนแรกที่เราฝึกเนี่ยเราต้องฝึกยิงจริงๆนะครับ เพราะในสถานการณ์จริงนั้น เราอาจจะยิงจริง ๆ เลยก็ได้นะครับ ถ้าคู่ต่อสู้เขาไม่ทันระวังเราอาจจะง้างแล้วก็ยิงจริงเลยนะครับ ซึ่งการเตรียมพร้อมที่จะยิงนะครับ เราต้องง้างปลายเท้าให้สุดนะครับ เราต้องยืดปลายเท้ายืดข้อเท้าให้สุดนะครับ เพื่อที่จะให้โดนข้อเท้านะครับผม เดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูอีกทีนึงนะครับ2ปุ๊บก็ยิงเลยนะครับผม คู่ต่อสู้จริงๆนะครับ โดนยิงอัดเข้าไปลูกนี้รับรองมีแหยงแน่นอนนะครับผม แล้วเดี๋ยวจะมาดูจังหวะที่เราหลอกกันจังหวะที่2นะครับ นี่นะครับ จังหวะที่เราล็อกจังหวะที่2นั้นเขาจะหลงเลยนะครับเพราะเขาจะคิดว่าเราจะยิงแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองแตะไปอีกทางหนึ่งนะครับ แต่เราต้องไม่ลืมที่จะ ยืดข้อเท้านะครับตอนที่เรา จะง้างหลอกนะครับเพื่อที่จะรู้ว่าสมมุติว่า จังหวะแรกเราอาจจะยิงเลยก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่ ยืดข้อเท้านะครับเราธรรมดานะครับ คู่ต่อสู้บางทีเขารู้สึกว่าการเราง้างเนี่ยเราไม่ได้ง้างจะเตะนะครับเราไม่ได้ง้างจะเตะ แต่ถ้าเราง้าง เหมือนจะเตะจริงๆนะครับ และสามารถเตะได้จริงๆนะครับ เขาก็จะกลัวและก็จะหลงนะครับโดนเราหลอกหัวทิ่มเลยนะครับผม สำหรับน้องๆนะครับ ที่ ยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับการยืดเท้านะครับเราจะมีแบบฝึกง่ายๆนะครับให้เรา รู้สึกความเคยชินเกี่ยวกับการง้างแล้วเราต้องยืดข้อเท้าให้เต็มที่นะครับ อันนั้นก็คือแบบนี้นะครับเริ่มทำแบบนี้ก่อนเลยนะครับแตะข้างปุ๊บง้างเท้าทำช้าๆก่อนนะครับ ง้างเข้าเท้าให้สุดนะครับแตะออกไปด้านข้างนะครับเท้าให้สุดแตะมา ง้างให้สุดนะครับแตะมานะครับ แตะมานะครับผม ง้างให้สุดนะครับแล้วก็แตะมา ง้างให้สุดแล้วก็แตะมานะครับ แบบนี้นะครับผม ทำแบบนี้นะครับถูกต้องนะครับแต่ถ้าทำแบบว่าง้างธรรมดาแล้วก็ไม่ได้ยืดขานะครับ แบบนี้ไม่ถูกต้องนะครับผม พยายามตอนแตะเอาขาปุ๊บยืดให้สุดนะครับ ยืดให้สุดนะครับผมแล้วมาเจอคู่ต่อสู้จริงนั้นเราก็จะสามารถใช้หลอกแล้วหลอกอีกก็ได้นะครับให้เขาหัวทิ่มหัวตำไปเลยนะครับผม เลี้ยงมานะครับปุ๊บล็อกจังหวะแรกนะครับมาปุ๊บล็อกจังหวะ2นะครับ ก็จังหวะ3ยิงเลยได้เลยนะครับผม หรือว่าเราจะยิงแต่จังหวะแรกเลยนะครับ ก็ได้นะครับผมลองไปฝึกกันดูนะครับยังไม่ต้องเชื่อนะครับอันนี้นะครับลองไปฝึกกันดูก่อนนะครับว่าใช้ได้จริงไหมนะครับ แล้วลองมาทำกันดูนะครับถ้าใช้ได้จริงนั้นเอาไปทำนะครับ ถ้าใช้ไม่ได้ไม่ถนัดก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ผมเชื่อว่าจะช่วยได้แน่นอนนะครับผม และครั้งหน้า ผมจะสอนอะไรกันอีก ติดตามกันนะครับครั้งนี้วิวฟิบฟับต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ